Black Hammer ห้าพัน มิลลิลิตร ตัวนี้นะครับ ทดสอบกับ สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วตู้ใหญ่ๆ เป็นตู้สูตรนะครับ ไม่ได้ต่อพ่วงจากตัวไหนเลยนะครับนะฮะเอากลางแหลมมาพ่วงตู้เบสนะฮะเข้ากับ mix power mix ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนะทดสอบฟังเสียงนะครับ โอ้โห เสียงกลางแหลมนี่เนียนมาก เดี๋ยวลองเบส โอ้โห เบสลอยเบสลอย ลำโพง พี บี เอส สิบแปด นิ้ว นะฮะไม้อัดแท้ กับ Power Mix Black Hammer ห้าพัน มิลลิลิตร โอ้โห สะเทือน ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Power Mix พร้อม Speakon ตัวนี้นะครับนะฮะราคาจัดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ลดราคาเหลือเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ